หลังจากที่ประเทศไทยเพิ่งลงนามสัญญาจัดหาเครื่องบินขับไล่ Gripen รุ่นล่าสุดไปสดๆร้อนๆ ข่าวนี้ไม่เพียงแต่สะเทือนวงการทหารอาเซียน แต่ยังส่งแรงกดดันไปถึงฟิลิปปินส์ที่ตลอดทศวรรษที่ผ่านมายังไม่สามารถตัดสินใจเลือกเครื่องบินรบได้เสียที ในขณะที่ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ยังคงร้อนแรงจากการเผชิญหน้ากับเรือยามฝั่งจีน ไปจนถึงข้อพิพาทเหนือหมู่เกาะสแปรตลีย์เสียงเรียกร้องให้ฟิลิปปินส์มีเครื่องบินขับไล่เพื่อปกป้องอธิปไตยและน่านฟ้าของตนเองจึงดังขึ้นเรื่อยๆ เพราะการปกป้องประเทศไม่ใช่เรื่องของอนาคตอันไกลโพ้น แต่มันคือปัจจุบันและเดี๋ยวนี้ วันนี้เราจะพาไปดูว่าชาวฟิลิปปินส์คิดเห็นอย่างไร เมื่อเห็นเพื่อนบ้านอย่างไทยก้าวไปอีกขั้นด้วยการได้ Gripen หากใครกำลังเบื่อกับปัญหาโฆษณากวนใจที่เด้งขึ้นมาทุกครั้งที่กดดูคลิป เราขอแนะนำ YouTube Premium ที่มาพร้อมโปรสุดพิเศษ ให้คุณได้ใช้งานแบบสบายใจ ด้วยราคาเริ่มต้นเบาๆ เพียงหลักสิบเท่านั้น ต่ออายุเมลเดิมได้ เรารับประกันการใช้งานพร้อมมีแอดมินคอยดูแล การันตีความสะดวกและคุ้มค่าแบบจัดเต็ม สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกด้วยนะคะ ว่ามาจากช่อง TOOK YOUR TIME เพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม โดยเริ่มจากคอมเมนต์แรก เครื่องที่ใกล้เคียงกับ AFP FA50PH มากที่สุด คือ F16 และ KF21 เพื่อลดชั่วโมงการฝึกบิน เพราะสงครามอาจใกล้จะเคาะประตูเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว โดย F16 นั้นมีสำรองจากสต็อกส่วนเกิน พร้อมด้วย F2 ที่ญี่ปุ่นเสนอให้เพิ่มเติม จนกว่าจะถึงกำหนดการส่งมอบเครื่องใหม่ ส่วน KF21 ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ครองอากาศ ที่จะเริ่มสายการผลิตในปีหน้า ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย และมีคำสั่งซื้อเพียงไม่กี่ล็อตอยู่ในคิว คอมเมนต์ต่อมา สิ่งที่ซาบควรทำเพื่อทำให้ข้อตกลงกับฟิลิปปินส์น่าสนใจยิ่งขึ้น และทำให้รัฐบาลฟิลิปปินส์ยอมเซ็นทันที คือการเสนอตั้งความร่วมมือด้านการผลิตอะไหล่เครื่องบินรบ Gripen ภายในประเทศฟิลิปปินส์และแถมของเล็กๆ น้อยๆ ด้วย เอาจริงๆ แล้วเราต้องยอมรับว่า เจ้าหน้าที่รัฐจะไม่สนับสนุนการจัดซื้อใด ๆ เลย ถ้าไม่มีผลประโยชน์เล็กๆ น้อยๆ ใต้โต๊ะ ที่พวกเขาจะได้รับ นี่เป็นความจริงที่น่าเศร้า และเป็นวัฒนธรรมที่ไม่สวยงามในรัฐบาล คอมเมนต์ต่อมา ลองมองลึกลงไปในสิ่งที่ไม่ได้พูด กองทัพอากาศไทยเคยใช้ Gripen C ทับ D เข้าปฏิบัติการรบกับกัมพูชา มีข่าวลือ โดยเฉพาะข่าวปลอมจากฝั่งกัมพูชาว่า ทางสวีเดนไม่พอใจที่ไทยนำ Gripen ไปใช้รบ และห้ามไทยซื้อเพิ่ม ซึ่งจริงๆ แล้วไม่ใช่ความจริงเลย เอาเรื่องตลกออกไป มันค่อนข้างไร้สาระที่จะบอกว่าประเทศผู้ขายอาวุธจะไม่พอใจที่ผู้ซื้อเอาไปใช้งานตามจริง นั่นก็หมายความว่าฟิลิปปินส์สามารถซื้อ Gripen ได้อย่างสบายใจ จะไม่มีข้อจำกัดใดๆ ในการใช้งานเมื่ออยู่ในประเทศของคุณแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ดังนั้นเงินทุนสำหรับโครงการซื้อเครื่องบินขับไล่ จะมาจากรูปแบบการชำระเงินที่สวีเดนเสนอให้ฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับ และอาจมีแพ็กเกจรวมเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าติดเรดาร์มาด้วย เหมือนกับที่เคยเสนอมาก่อนหน้านี้ แต่เป็นรุ่นใหม่กว่าด้วยหรือเปล่า ถ้าในที่สุดเราไปทางสวิสจริง ๆ การประมูลสำหรับโครงการซื้อเครื่องบินขับไล่ชุดที่ 2 ก็น่าสนใจมาก เพราะการแข่งขันจะเข้มข้นกว่าเดิม จุดอ่อนของ Gripen ก็คือมีโอกาสสูงที่จะไม่ได้รับเลือกในล็อตที่ 2 และอาจโน้มเอียงไปทาง F16 มากกว่า หากปัญหาเรื่องเงินทุนไม่ใช่อุปสรรค คอมเมนต์ต่อมา นั่นยังหมายความว่าพวกเขาจะได้ฝึกกับจีน โดยใช้ JAS 39E/F ซึ่งกองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีน จะสามารถเข้าใจตัว JAS 39 และข้อจำกัดของมันได้อย่างครบถ้วน ก่อนที่ความขัดแย้งใด ๆ จะเริ่มต้นเสียอีก ยังไม่นับว่าหากเกิดความขัดแย้งเต็มรูปแบบขึ้นในภูมิภาค ซาบก็ต้องคอยสนับสนุนทั้งกองทัพอากาศไทย และกองทัพอากาศฟิลิปปินส์พร้อมกันด้วย คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยใช้เวลาเพียงปีเดียวก็สามารถตัดสินใจได้แล้วว่าจะเลือกรุ่นไหน แต่ในขณะเดียวกันกองทัพอากาศฟิลิปปินส์ผ่านมากว่าทศวรรษแล้ว ก็ยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะเลือกรุ่นอะไร คอมเมนต์ต่อมา ถัดจากประเทศไทย โคลัมเบียก็กำลังวางแผนจัดหาเครื่องบินขับไล่ Gripen จำนวน 39 ลำ เพื่อทดแทนฝูงบิน IAI Kfir ของอิสราเอลที่เก่าแล้ว ข้อตกลงนี้ประกาศโดยประธานาธิบดีโคลัมเบีย กุสตาโว เปโตร และได้รับการยืนยันจากทางการสวีเดน โดยคาดว่าจะมีการลงนามอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนนี้ เครื่องบินที่จะได้คือรุ่น Saab JAS 39 Gripen E/F คอมเมนต์ต่อมา น่าสงสารฟิลิปปินส์นัก ขนาดประเทศไทยยังสั่งเครื่อง Gripen C/D ไปหลายล็อตแล้ว ตอนนี้ก็จะจัดหารุ่นล่าสุดเพิ่มอีก ในขณะที่ฟิลิปปินส์เอาแต่เลื่อนมาหลายสิบปีทำให้เราล้าหลังไปไกล แม้แต่จะรบกับไทยเราก็ไม่มีทางชนะ แล้วกับจีนแทบไม่ต้องพูดถึงเลย คอมเมนต์ต่อมา แล้วจะสั่งเครื่องบินขับไล่ไปทำไม ในเมื่อเราก็มีคำสั่งซื้อ FA50 Block 70 อยู่แล้ว ซึ่งเขาบอกว่ามันก็ทำหน้าที่เหมือนเหมือนกับ JAS 39 Gripen นั่นแหละ แถมยังถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่เหมือนกันอีกด้วย นี่คือสิ่งที่แฟนคลับ FA50 คนหนึ่งพูดไว้ คอมเมนต์ต่อมา พวกผู้นำในรัฐบาลนี่ตลกจริงๆ กว่าจะคิดตัดสินใจสั่งซื้อได้ ก็ต้องใช้เวลาเป็นปีๆ ในขณะที่ประเทศอื่นๆ เขาคิดไม่กี่เดือนก็ซื้อได้แล้ว แต่บ้านเรานี่กลับเอาแต่นอนหลับไม่รีบร้อนอะไรเลย คอมเมนต์ต่อมา ยินดีด้วยประเทศไทย ถือเป็นเรื่องดีมาก ที่พวกคุณมีความมุ่งมั่น เพื่อการป้องกันประเทศของตนเอง คอมเมนต์ต่อมา อย่าไปคาดหวังเลย จะได้ไม่ต้องเจ็บใจ รอฉลองเอาตอนที่เครื่องบินมาถึงจริงๆ และส่งมอบเรียบร้อยแล้วก็พอ เบื่อแล้ว หลายสิบปีผ่านไป ก็ยังตัดสินใจไม่ได้สักที คอมเมนต์นี้น่าจะแซะรัฐบาลฟิลิปปินส์ที่ตัดสินใจช้า และเตือนคนฟิลิปปินส์ว่าอย่าหวังเกินไป จนกว่าจะเห็นของจริง คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นชัดแล้วว่ากองทัพอากาศไทยใช้ทั้ง Gripen และ F16 ในความขัดแย้ง แต่สุดท้ายก็ยังเลือก Gripen E/F อยู่ดี โชคดีที่ล็อตนี้มีแค่ 4 ลำ ซาบก็น่าจะสามารถส่งมอบเครื่องแรกได้ไม่เกิน 2 ปี คอมเมนต์ต่อมา เราถูกแซงหน้าอีกแล้ว ก็เพราะประเทศเรามัวแต่เล่นการเมือง พูดกันไปพูดกันมา สงครามโลกครั้งที่ 3กำลังจะมาถึงอยู่แล้ว แต่เรายังไม่มีอะไรจะเอาไว้ต้านศัตรูเลย อะไรกันนักหนาฟะ คอมเมนต์ต่อมา น่าสงสารฟิลิปปินส์นัก ขนาดประเทศไทยยังสั่งเครื่อง CD ไปหลายล็อตแล้ว ตอนนี้ก็จะจัดหารุ่นล่าสุดเพิ่มอีก ในขณะที่ฟิลิปปินส์เอาแต่เลื่อนมาหลายสิบปีทำให้เราล้าหลังไปไกล แม้แต่จะรบกับไทยเราก็ไม่มีทางชนะ แล้วกับจีนจะยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย คอมเมนต์ต่อมา ดีกว่าไทยเยอะแล้ว พวกเราถูกทิ้งห่างไปไกล เงินเป็นพันล้านที่พวกโลภมากโกงกินไป ถ้าเอามาใช้กับกองทัพฟิลิปปินส์ป่านนี้คงมีทรัพย์สินทางทหารมากมาย คอมเมนต์ต่อมา ในขณะที่ประเทศไทยเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว ฟิลิปปินส์ก็ยังได้แต่หวังอยู่ คอมเมนต์ต่อมา นี่แหละที่ควรทำ ซื้อมาอย่างน้อยสัก 4 หรือ 6 ลำก่อน แล้วค่อยเพิ่มเป็น 8 ลำทีหลัง เราจำเป็นต้องมีเครื่องบินขับไล่ไว้ป้องกันน่านฟ้า และประชากรจำนวนมหาศาลของเราโดยด่วนที่สุด คอมเมนต์ต่อมา ประเทศอื่นเขาอวดของจริงกันได้แล้ว แต่ฟิลิปปินส์ยังมีแค่รูปวาดในกระดาษอยู่เลย คอมเมนต์ต่อมา คนรักชาติจำนวนมากที่นี่ คงต้องอกหักกันอีกครั้งในช่วงปีใหม่นี้ พวกคุณยังไม่เข็ดอีกหรือไง ก็แน่นอนล่ะ พวกเขาจะเอาไปทำโครงการระบายน้ำก่อน แล้วภาษีของพวกคุณจริงๆ แล้วมันไปลงที่ไหนกันแน่ ท้ายที่สุดแล้ว เสียงสะท้อนของคนฟิลิปปินส์ในคอมเมนต์ก็ชัดเจนมาก พวกเขาเต็มไปด้วยความผิดหวังและความเหนื่อยใจต่อรัฐบาลตัวเอง ที่มัวแต่ช้าและไม่กล้าตัดสินใจ ในขณะที่ประเทศรอบข้างก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง จากไทยที่เซ็นสัญญาแล้ว โคลัมเบียที่เตรียมลงนาม ทุกคนต่างมีของจริงไว้ป้องกันประเทศ แต่ฟิลิปปินส์ยังคงมีเพียงความหวังบนกระดาษ คำพูดประชด เสียงบ่น เสียงเหน็บ ทั้งหมดสะท้อนเพียงอย่างเดียวว่า คนฟิลิปปินส์ไม่ได้ต้องการคำสัญญา แต่ต้องการเห็นของจริงบินอยู่บนฟ้า